ใจอย่าลืมเป็นคนผู้ให้เมื่อได้ดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้ถือว่าเป็นศึกใหญ่ครับศึกเครื่องเคลือบพันปีประเพณีบ้านกรวดครับจัดโดยชมรมการผู้ใหญ่บ้านอำเภอบ้านกรวด รายได้มอบให้กิ่งกาชาดอำเภอบ้านกรวดครับขอบพระคุณท่านผู้กำกับนะฮะท่านพันตำรวจเอกญาณทัศน์ชัยพระโชติท่านเป็นโปรโมเตอร์ครับมอบให้ชาติกระสังและก็ทีมมาพันดัดเป็นผู้ประกบครับวันนี้กรรมการชุดเพชรเกษมชุดใหญ่ครับตัดสินเรามารับทราบนะข้อมูลประวัติของมวยชุดเล็กๆต้นกล้ามวยไทยเด็กๆก่อนครับเชิญวันนี้โฆษกสนามก็มี รุ่งสุริยานะฮะมีเหี่ยวดำนะครับมีจ่าที่เมืองดี ผมอาจารย์พิพุทองแล้วก็มีครูชัยเดชนาขนานรำเป็นพิธีกรภาคสนามครับข้อมูลประวัติ
ครับพี่น้องครับ นี่เป็น คู่มวยเปิดหัวคู่แรกนะครับวันนี้ ศึกใหญ่ สถานสะเทือนตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชานะครับ นี่โดยท่านผู้กำกับ ญาณทัศน์ชัยพัทรโชตินะครับ แล้วก็มี ที่ปรึกษานะครับนี่ทีมงาน พนักรัตนบุรีครับเสียจุ๋ง คู่แรกแดงนี่สามกอนะครับส่วนน้ำเงินนี่ก็คือวินเนอร์
ทีครับ นี่อ้าว น้ำเงินนี่โอ้ยดูครับมันเล็กนิดเดียวครับแต่ใจเหลือเกินนี่ แดงอาจจะสูงยาวกว่า นิดหนึ่งครับ ข้อมูลโดยสังเขปรุษยาครับแดง
ครับทีนี้ก็สู้กันระหว่างนักยกฝ่ายแดงนี่ นู่นแหละครับ ร้านชายของช่างแอ๋วบุรีรัมย์นะฮะ นี่จากฝั่ง อำเภอกระสังนะฮะในขณะเดียวกันที่
ครับ
ลำด้านของวินเนอร์นี่ ก็จากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะฮะ เล็กกว่านิดหนึ่งกับทางด้านของวินเนอร์นะ นี่ครับทางด้านของสามกอนี่ขยับเข้าไปนะ
มวยจากนะครับเขื่อนหนองเต็งกระสังทีมงานช่างแอ๋วช่างแอ๋วบุรีรัมย์ครับทางด้านแดง น้ำเงินนี่ก็โอ้ย ดูครับมันจัดเหลือเกินนะดู
อย่างนี้นี่
มวยสามยกครับมวยสามยก
อย่างนี้สนุกแน่นะโอ้โหดู คนเล็กหัวใจโตนะฮะ มาแบบไหนนะฮะ กลับขึ้นมานี่
ครับ
ช่วงนาทีแรกนี่ บรรดาเกจินี่ยกไปที่หัวแม่โป้งนะในขณะนี้ไปที่หัวนิ้วก้อยนะฮะ
กรรมการภูไทยสมศรีกรรมการผู้ห้ามอยู่บนเวทีครับ
หนึ่งในทีมงานของเพชรเกษมนะฮะ ครับวันนี้ก็เปิดการนำทีมของกำนันธีรวุฒิกาแดงนี่ จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะฮะ นี่ครับมาชมกันยกที่หนึ่งนะโอ้โหนี่ครับเตะปัดนะ ดูครับต่อยหมัดกับของวินเนอร์นะเดอะวินเนอร์ โอ้โหโดนเข่าเสียบกับเข่าขวานะ
ดูครับ คู่แรกนี่ทางเซียนชาติกระสังจัดให้เล็กๆกับ ชาติมวย
วินเนอร์ โอ้ เกี่ยวกันเลยกับเล็กๆครับวินเนอร์ครับแต่ว่าผู้ชนะครับวินเนอร์ มาเพื่อชนะโอ้ยหมัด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 
โอ้
หมัดหมัดมา เป็นชุดเหมือนกันครับ
ไม่ธรรมดาครับบัตรของไอ้ใบบริการมวยมาติดต่อรับที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ มาตามกันต่อยกที่2เลยครับแดงนี่3กอน้ำเงินวินเนอร์ คู่นี้3ยกครับพี่ลุงสุยาครับ3 ยก
ครับ เนี่ยครับสามยกนี้ ดูว่า ไม่ประหยัดอาวุธกันเลยนะครับ เข้ามาในใส่กันประเภทว่า ใครดีใครอยู่ครับเก่งเล็กเก่งใหญ่นะ ดูโอ้โหเดอะวินเนอร์จะต่อยนะ โดนทางด้านของ สามกอนะ โอ้โหโดนนะครับ โดนสามกอแล้วลูกใหญ่ๆกระชากมานะอ้าวชิงทางก่อนเลยครับทางด้านของเดอะวินเนอร์นะ
โอ้ยมวยเล็กๆมวยเล็กๆแต่ว่าอาวุธไม่เล็กครับอาจารย์มานิตครับ
ครับ วันนี้ก็ต้อนรับอาจารย์ติ๊กพี่ไม้ครับ แฟนมวยจากโคราช วันนี้ก็มากันหลายท่านนะครับจากนครราชสีมาครับ
ดู โอ้โหเข้ามา โอ้โหดูไม่ธรรมดานะธรรมดาซื้อเมื่อไหร่นะ วินเนอร์ โอ้ยแทงเข้าซ้ายนะเอาเวียนมาไม่ไปครับโดนเข่า เข้ามาเข้าถึงแล้วสามกอแทงนี้อ้าวไปหันหลังให้ แม่ครับเดอะวินเนอร์นะ
คู่นี้สู้กันที่3ยกนะครับ
ดู ไล่มาโอ้โหดูลูกหนักๆของสามกอนะลูกใหญ่นะ
ในยก2นะครับ มาโอ้ยขวาอีกแล้วครับเดอะวินเนอร์โอ้โหขวาครับขวาครับ
โอ้โห
โอ้ขวายังกับบัตรสักเหล็กของ ปู่สำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์เลยครับ
โอ้โห ดูครับสาวบัตรด้วยครับใหญ่แทงเข้าขวาเนี่ย อ้าวปิดเอา รับทางด้านของสามกอลงไปอยู่ข้างล่างครับ ลุกขึ้นมาก่อนครับทางด้านของวินเนอร์นะ เล็กกว่าแต่หัวใจเนี่ยไม่เล็กนะดับเครื่องชนครับสามกอนะ จบยกสองครับ
โอ้ของฝากจากชาติกระสังครับ
มัน20 บาทนะ ส่วนใหญ่พวกพี่ในฟรีนะ
ยกสุดท้ายครับอาจารย์ลุงสุยาครับ
เราไปชมยกที่3ยกสุดท้ายครับแข่งขันกัน3ยกครับมวยคู่นี้เนี่ย แม่ก็สู้กันแดงนี่ กระสังบุรีรัมย์ดูว่าได้สูงไม่ลอยกว่า แต่เราใจร้อนกันนะของวินเนอร์นะโอ้โหเข้าไปต่อยครับ โดนเหมือนกันนะอ้าวจังหวะสุดท้ายเลยฮะ โอ้พลิกเราทางด้านของสามกอนี่ ลงไปอยู่ข้างล่างนะฮะ
โอ้แข็งแรงครับ แต่ว่าเกมยังไม่จบครับในยกสุดท้าย
ยังครับยังครับ พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงน้ำเงินครับถอยหลังเลยครับถอยหลังเลยครับ พี่เลี้ยงน้ำเงินครับถอยหลังลงไปเลยครับ ถอยหลังเลยครับถอยหลังเลยครับ โอ้
แดงสามกอน้ำเงินนี่วินเนอร์ววีรชนนะครับ
ดู อย่างนี้ โอ้ต้องขอความกรุณานะ ขณะที่นักมวยทำการแข่งขันครับพี่เลี้ยงต้องลงด้านล่างนะฮะ ถ้า โอ้โหเสียบตรงนี้นะ ลูกหนักครับทางด้านของ สับก็ได้หนักครับอีกฝ่ายหนึ่งในลูกขยันนะ นี่ครับจังหวะพลิกพลิกเขาจะตัวเองลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ย
ยกสุดท้ายตามกันต่อครับ สามกอ
ช่างอิ๋วบุรีรัมย์ครับ ช่างแอ๋วบุรีรัมย์นะครับ
ไม่ยอมแพ้ง่ายนะสำหรับทางด้านของเดวินเนอร์นะ เล็กกว่าครับคนเล็กหัวใจโตเลยครับแบบนี้ดับเครื่องชน แล้วสามกอนะฮะ ให้เราเปิดมาคู่แรกในสนุกครับเสียนช่างกระสังนะฮะ นี่คัดสรรมาประเภทว่า โอ้เจ้าบุคุณนะฮะ ไปเอาใจกรรมการเลยครับไปฝั่งไหนนะ
ครับโบจบแล้วครับสำหรับมวยคู่นี้เดี๋ยวรอผลของคะแนนครับ จากกรรมการอุทัยสมศรีรับใบคะแนนจากกรรมการด้านหน้าครับวันนี้ใช้กรรมการเพชรเกษมนะครับ ออกไหนเอ่ยครับมาที่
เก่งใหญ่นะ
แดง นะครับมาที่แดงครับ
ชูมือนะ
เป็นผู้ชนะไปครับ
ครับน้ำเงินมารับค่าตัวเลยครับมารับค่าตัวเลยนะ
มารับนะมารับที่ทีมงานประกบครับชากระสังมอบให้เลยครับ เป็น